สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันฮ่องกง อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เรามากับคุณแม่เป็นทริปแรกที่ เรามากันสองคนแม่ลูกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้า แอบง่วงนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไหวอยู่ คิดว่าเป็นไงบ้างคะคุณแม่
เนาะ
คิดว่ามันจะอร่อยไหม
ไม่รู้
ลองดูนะคะ
มันอร่อยมันก็นิ่มอร่อยอ่ะใช้ได้
แต่ว่า ไม่ชอบตรงที่เขาใส่น้ำมันหมูแล้วมันมีกลิ่นแรงใช่ไหม
มันผัดเออมันให้ซอสน้อยอ่ะ
คิดว่าฮ่องกงเป็นไงบ้างคะ กับราคาเมื่อกี้
เออ เท่าไหร่ร้อยหนึ่งกับสี่ร้อย
ร้อยยี่แปดร้อยยี่แปด
ร้อยยี่แปดก็ร้อยสามสิบก็ ก็เท่าไหร่อ่ะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยกว่าบาท
ก็ชามละร้อยอ่ะ
ห้าร้อยอ่ะ
ชามละร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
อืม โอเค
A few moments later.
นะคะ เราก็มากิน Vision Bakery แต่วันนี้เป็นเมนูเอ่ม Pistachio Cruffin นะคะ ซึ่งคือเขาบอกว่ามันจะหมดเร็วมากนะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดีกว่า
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินกันนะคะ คุณแม่ลองกัดก่อน เป็นไง กัดแค่นั้นจะรู้รสอะไร
โตเกียว
หืม ลองใหม่ เป็นถั่ว ตรงกลางนะคะ เขาเป็นถั่วพิทาชิโอ แล้วก็เป็นแบบอ่า
ก็อร่อย
คอฟเฟิลคนนี้เขาไม่ค่อยกินบอลลี่เขาจะบอกว่าอร่อยเลยนะคะ ความจริงเขาเคยกินเอ่มมาเคยกินไอชาเขียวไปแล้วใช่ไหม คิดว่าชาเขียวเป็นไง
ก็อร่อย
คือกลิ่นมันหอมมากใช่ไหมออกมาจากร้านเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาลองได้ อันนี้ชิ้นละห้าสิบห้าบาทนะคะ Vision Bakery ค่ะ ร้านนั้นเลยนะทุกคน
ต้องร้อยกว่า
ชิ้นละห้าสิบห้าดอลลาร์ไม่ใช่ห้าสิบห้าบาทใช่ไหม
ห้าห้าดอล
กัดอีกที คนนี้นะคะทำอะไรอยู่คะคุณแม่ หมาม้าทำอะไรอยู่อะไรนะ
เลือกแอปเปิ้ล เลือกแอปเปิ้ลนะ
หรอ อันนี้คือถูกกว่าที่ไทยหรือเปล่าคะ
ถูกกว่า
แต่จ่ายเป็นดอลลาร์นะคะ
ดอลลาร์เท่าไหร่
สามสิบหก สามอันสามสิบหก แต่เป็น Japanese Apple เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะได้กิน
ซื้อไปกิน
Apple หรือเปล่า
กินเลยไม่ไม่มีมีดอ่ะ
กลับมาอีกแล้วนะคะกับเอ่อแฮชแท็กในร้านนี้นะคะ แล้วเราก็ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่า <coughs> ไปรถใหม่นะคะ รอนานมากใช่ไหมคะมาม่า มามารอนานไหม นานมาก ไปเจอกัน อีกสักพัก
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มากินที่กีซังโรสกูส แต่เราสั่งหมูแดงมานะคะ นี่เลยกินข้าวกับหมูแดงต้อง นี่ โคตรร้อนควันไอขึ้น
เออส่งไปทางโน่นเลยวะ
ไม่ แล้วกินเข้าไป อือหือโคตรฟิน ปากด้วยข้าว อือหือ
รีวิวโรงแรมนิดนึงเนาะสิ่งที่ชอบจากโรงแรมนี้ก็คือเขาจะมีตู้น้ำให้กดตลอดเนาะคือเตรียมกระติกน้ำมาได้เลยไม่เปลืองแน่นอนเพราะว่าน้ำที่นี่แพงมาก ส่วนชื่อโรงแรมกับ location ก็คือเราแปะไว้ให้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ
The next day.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนเช้าวันนี้นะคะ เราก็ ตื่นมาวันที่สองกับ คุณแม่ใช่ไหมคะไหนท่านมาหันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะ เรากำลังจะไปไหนคะคุณแม่
กินข้าวสิ
ไปกินข้าวเช้านะคะ ถ้าทุกคนฟังไม่ชัด เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ร้านข้าวกันเลยค่ะ เย้เราสองคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มากินร้านที่ชื่อว่าล็อกเย่นะคะ เป็นติ่มซำอยู่แถวแถวเอิม เอ่อในชิมชาจุยนะคะเดี๋ยวเราก็ จะบอกทุกคนนะคะว่าอยู่ตรงไหน ค่ะคุณแม่ โอ้ยควันขึ้น ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิม ขนมจีบ กุ้ง lobster กับหอยเชลล์ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่ซอสเข้าไปเลย นี่ค่ะ อืมอร่อยมาก ต่อไปเป็นฮะเก๋า
A few moments later.
เมื่อกี้ไปกินติ่มซำร้าน ล็อกกี้หรือล็อกกี้ อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อย
เพราะว่าอะไรคะ
รสชาติมันดี มันก็ธรรมชาติ มันไม่ทำแบบซี้ซั้วเนี่ย
แล้วแป้งแป้งที่ห่อเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหลอดมันก็ไม่เหม็นแป้ง
ก็หอมเออ มันก็อร่อย
มันไม่มีกลิ่นแป้งใช่ไหม
สด เออ
แล้วเนื้อกุ้งเป็นไงคะ
เออ มันก็ดีเด้ง
ใช่ แล้วข้าวก็โอเคใช่ไหม
อร่อยอร่อย
ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดเอาไว้ให้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในแถวย่านมงก๊กเพราะว่าเรามาตามนี่ ล่าให้ทีนะคะ เพราะว่าที่เมื่อกี้ทีมซาจุยคือคนเยอะมากใช่ไหมคะหมามาเดี๋ยวลองเปิดแมสชิม อืม เป็นไงบ้างคะ ใช้ได้ไหมองุ่นสด
เนี่ยค่ะ
ๆแดง
คือ love มาก ความจริงปกติเราจะสั่งเป็นเมนูสตรอเบอรี่ bloom นะคะ แต่วันนี้ เขาบอกว่าสเอ่อมันเป็น seasonal ก็เลยไม่มีสตรอเบอรี่ก็นั่นแหละ
คุณแม่ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์แล้วใช่ไหม
เนี่ยเรือมันวิ่งแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นครั้งแรกของคุณแม่ใช่ไหมคะ อันนี้คือเขาตื่นเต้นมากค่ะ เราพาแม่มาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นเรือ Jungle Cruise นะคะ ไปยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามกัน
A few moments later.
เมื่อกี้ดีไหมคะคุณแม่ ดีไหม
หือ
ดีไหม
ดี
โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ
มีตะโขน
ทุกคนแล้วก็ไปซื้อชูโร่หลังจากที่เล่นไอเครื่องทหารใน Toy Story นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินดีกว่าค่ะ อือหือ ลอง ไม่อบใหม่เลย ลอง ค่อยกรอบ
หวาน ๆ
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไป กลับมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม คือวันนั้นที่เราอ่ะ เออแบบมาเลือกผักผลไม้กับแม่ใช่ปะสรุปก็คือเราไม่ได้ไป หมายถึงว่าไม่ได้เอาไปเพราะว่ามันไม่มีถุงแล้วดูมันแบบ เออมันเหมือนไม่ค่อยโอเคใช่ปะแล้วดูวันนี้ เหมือนเดิม กลับมาที่จุดเดิม เพราะว่าอะไรเอ่ยเขาติดในใจว่าเขาต้องซื้อ เพราะฉะนั้น ก็ต้องซื้อค่ะ
The next day.
ตอนนี้ทุกคนวันนี้ก็จากเมื่อกี้เราก็ไปไหว้วัดเจ้าแม่กวนอิมฮงฮังมาแต่เราไม่ถ่ายเพราะคนเยอะมาก
ที่จริงไปจุดเทียน
แล้วเราก็มาไหว้ที่นี่นะคะนี่เลย
จุดเทียนอ่ะ
ที่วัดแชกงหมิวนะคะกับคุณแม่ คนเยอะมากไหมคะ
เออก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
เหรอคะ อ่าค่ะก็นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ติปอันนี้ จากรถอันนั้น อืม
มันละลายแล้ว
หยิบกินเร็ว ลองดู
อืมละลายแล้ว
ไม่เอาเก็บ นี่มาแล้วนะคะเป็นบิงซู ชาเขียวแล้วก็มาพร้อมกับ นมข้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะทุกคน อืมเบอร์ชาเขียวมากๆเลยค่ะ จะมีถั่วแดงด้วยนะคะ อร่อยแล้วก็ไม่หวานมากนะคะใครสนใจก็ ลองมากินได้นะคะ เอาละค่ะทุกคนเมื่อวานที่เรากินปิงซูร้านชาลิชาลิเสร็จใช่ไหมคะเราก็เดินกลับโรงแรมแล้วก็ไม่ได้ไปไหนอีกเลยแล้วเราก็มารอ รถมารับจากที่โรงแรมนะคะ
แฮชแท็กบีทัดไข่นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องมาอบนะ เพราะว่า ไม่ร้อนก็คงไม่อร่อยนะคะแล้วก็เป็นแอปเปิลญี่ปุ่นที่แม่เราไปเลือกมานานมากจากคลิปที่เมื่อวานเห็นนะคะ ก็สรุปก็ได้ซื้อมาจริงๆนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะจบทริปฮ่องกงแล้วคือไปฮ่องกงบ่อยมากแต่ปีที่แล้วจนตอนนี้เนาะ รวบๆก็คือสามรอบแล้วแต่ว่านั่นแหละมันก็โอเคไปแล้วก็ดี ถ้า ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย